สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมารีวิวคัน Bassassin รุ่น Bassassin Zeal นะครับผมเป็นคัน ยู แอล Ultralight นะครับ ก็จะเป็นยี่ห้อ Bassassin Zeal Ultralight Game นะครับ ตัวนี้เป็นคันกาไฟ คันกาไฟ ตัวที่เราเอามารีวิวกันจะเป็นคันท่อนเดียวนะครับ มีสอง weight ก็คือ ตัวนี้เป็น พี อี สองสี่กับสามหก ความยาวหกฟุตสามเท่ากัน นะครับ คันรุ่นนี้มีให้เลือกทั้งท่อนเดียวและสองท่อน แต่ว่าสองคันที่อยู่ในมือผมเนี่ยเป็นคันท่อนเดียวนะครับผม เป็นคัน กาไฟ ไกด์ฟูจิ อัลคอไนท์ นะครับ action ดีมาก สปริงตัวดีดเหยื่อดี แล้วก็คันเรียวเล็ก ดีไซน์ สวยงามนะครับ reel seat เป็นก๊อกอัด นี่ให้ดูกันชัดๆ แล้วตรงนี้มีปั๊มคำว่า Bassassin ด้วย สวยงามมาก แล้วก็ ท่อนโคนก็จะเป็นลาย X-Cross นะครับ ตัวนี้ลองไปเลือกซื้อเลือกหากันได้ตามร้านอุปกรณ์ตกปลานะครับ มีวางจำหน่ายทั่วประเทศไทย นะฮะ สำหรับคนที่หาคัน ยู แอล ตีเหยื่อปลอม คุณภาพค่อนข้างดีนะครับ ต้องบอกตัวนี้เป็นคันค่อนข้าง ค่อนข้างคุณภาพค่อนข้างดี high-end เลยนะครับ สเปคที่ให้มาเนี่ยคือดีมากเลย นะครับ ลองดู โอเคครับ ขอบคุณครับ